เบิ่งอีก
มาต่อกันคลิปที่2นะคะ
ขายเนี่ยได้ขายผิดอยู่นี่ แต่ลูกแล้วไม่ได้ขาย พวกนั้นก็ไม่ได้ขาย ผู้ใดซื้อเบียร์มากินจะร่างกันอ่ะ ผู้ใดซื้อ
<laughs> เกิดขอพิพาททางเทคนิค
มาเงินนี่น้ำข่อยนี่มากันนั่น
โอ้ยงัว
มา
ค่ะ
เอาเงินน้ำข่อยโลดมันผิดแท้
เราถึงมาถามราคาตัวนี้
ซื้อเนี่ยงวดแม่มีตัวซื้ออีกแล้วนี่งวดนี่ กันบ่ล้นคอกเนี่ยมันไข่อยู่นี่ ย่านมันล้นคอก มันนี่มองผูไม่ไอ้ ผูไว้หน้าคอกคุณนี่ดูนี่ ข่อยบ่หลายปานนั้นดอกข่อยจี้ตัวหนึง มันข่อยเลี้ยงเศร้าปานนั้นข่อยตายก้อนเมียข่อยเด้
สุดท้ายตัวนี้ <laughs> เปิดไปเท่าใดนี่ค่ะ49ป้าดงามค่ะ49คนรูปรองัวก็รอ งัวสวยสันตะเนาะงัวสาวแม่ <laughs> โบดทองบ่ค่ะทองจักเดือนค่ะ
2 เดือนกว่าแล้วครับ
ประกันทองบ่คะ
ประกันท้องครับ
อ๋อตรวจได้เลย
ครับผม
งัวงามค่ะเนาะค่ะสูงเท่าใดค่ะ
155บวกอยู่ครับ
155บวกนะคะโอ้นวงแข้งขาลูกที่เท่าใดหรอค่ะ
แม่ลูกไอ้
ลูกแรกครับท้องแรกครับ
โอ้งัวสาวทองแรกแม่เพิ่นเป็นอีหยังค่ะ
แม่เป็นตัวเพื่อนนี่เป็นลูกKF68ครับ
ผสมหยังไว้
ผสมเจ้ามั่มครับ
อ๋อมีใบมีหลอด
นี่ครับ
โอ้ใบหลอดเพียบ นี่นะคะ นี่นะคะอ๋อ เจ้ามั่ม มีใบมีหลอดตรวจทองได้เลยค่ะผู้ใดสนอกสนใจต่อรองได้บ่นี่ค่ะราคานี่
ก็ได้บ่หลายครับ
อ๋อได้บ่หลายเปิดบ่ได้เปิดผ่านหลายเนาะ
เนี่ยครับบ่ได้เปิดหลาย
อ๋อแต่จังต่อได้ส่งจักกิโลค่ะห้อย
ส่งได้บ่เกิน ให้โลแล้วครับ
ส่งได้บ่เกิน100 โลเนาะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะห้อย
080ครับ
080ค่ะ
686
ยังก่อน
686
686
4475ครับ
4475ห้อยยังเนาะค่ะ
บาทครับ
ห้อยบาท งัวอยู่ไสค่ะห้อย
ครับ
งัวอยู่เสลภูมิเฮานี่เนาะค่ะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาห้อยบาทใดหรือว่าสิไปเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้เนาะห้อยเนาะ ต่อรองได้อีกนะคะ เอามาจักตัวค่ะห้อยมื้อนี้
เอามามื้อนี้ก็เกือบ10กว่าตัวครับ10 11 12ตัวอยู่ครับ
ขายหมดแล้ว
ยังอยู่ครับยังแม่
นี่ครับนั่งนี่ครับนี่ครับ
อันนี้ก็แม่นแม่นบ่ของห้อยบาทคือกัน
ลูกตัวเมียครับแม่ตัวเมียแม่ท้องครับท้อง3 เดือนครับ
เปิดไปเท่าใดนั่น
เปิดได้80,000ครับผมตัวรองเลยครับ
คือซื้อ2ได้3เลย
แม่นครับผม
อ๋อ
ซื้อ2 ได้3ครับซื้อ3ได้5ครับ
โต โอ้ซื้อ2ได้3ซื้อ3ได้5
แม่นครับซื้อ3ได้5ครับนี่ครับข้อเดียวกันครับมาน้ำกันครับ
ซื้อ2ได้3ซื้อ3ได้5 ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม
คันผู้ใดสนอกสนใจก็โทรติดต่อห้อยบาทเนี่ยค่ะเนาะมาจากฟาร์มเดียวกันคอกเดียวกันเนาะ
แมนครับ เดียวกันข้อเดียวกันครับ
ค่ะ
ต่อบาทได้ครับ
งามๆนะคะ อันนี้85ได้เนาะว่างั้นเนาะ80เท่าไหร่ก็
นี่แม่ลูก80ครับ
80อ๋อให้ราคาเพิ่มเนาะสูง
ต่อรองได้ครับ
งาม ลูกอีหยังบ่นี่
นะครับ
ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นครับลูก
บ่ลูก
พ่อบ่ครับพ่อเดือดร้อนครับท้องทศพลไปครับ3
พอเดอะล็อก
เดือนครับ
อ๋อพอเดอะล็อกทองทศพลเนาะ
ผมมากครับ
ปาดงามคักเนาะลูกเพิ่นแม่สีใดคักหน้าก็งามเนื้อหนังก็ได้ลูกสาวพร้อมแม่นเนาะ
แมนครับลูกสาวครับเบิ้ลเลยครับ
ปาดเบิ่ง
ตัวดีครับตัวดี
งามคักเนาะ
ตัวดีครับ
ลูกดูลูกก็งามโครงสร้างแม่ก็ได้นะคะ โครงหางงามๆเนาะ งามอีหลี คันผู้ใดสนใจสนอกสนใจงัวงามๆเนาะค่ะซื้อ2ได้3ซื้อ3ได้5นะคะเพิ่นว่า
ครับซื้อ3ได้หาครับซื้อ2ได้3ซื้อ3ได้หาครับ
กะโทรหาหอยบาทได้
ประกันท้องทุกตัวครับ
ประกันท้องทุกตัวงามอีหลีลูกเพิ่น เว้าเลี้ยงสีลูกเพิ่นงามอีหลีนะคะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะมันหมานเด้อค่ะ งามอีหลีค่ะ อันนี้ เปิดไว้เท่าใดคะนี่
150,000ครับ
คะ
150,000ครับ
อ๋อแม่ลูกบ่
แม่ครับแม่กระท้อง
แม่ท้องยังค่ะ
แม่ผสมแล้วรุ่นท้องครับเอาไปรุ่นท้อง
อ๋อรุ่นทองรุ่น โอ้150,000ลูกเพิ่นลูกหยังนี่ค่ะ
อเมริกาครับ
อเมริกาเนาะ จักเดือนแล้วค่ะ
ลูกใน9 เดือนครับ
โอ้ลูก 9 เดือน
แม่สมใน 2 เดือนกว่า
แม่ผสม2 เดือนรุ่นทองนะคะบ่ทันได้ตรวจได้นะ ดูค่ะ 150,000นะคะตัวนี้ ยังเป็นราคานี่อยู่นะคะ ก็ว่าถือกับบ่แม่นนะ สูงนี่165นะคะ ค่ะ ฝากเบอร์โทรนะจ๊ะห้อย
098ครับ
098ค่ะ
631
631ค่ะ
5213ครับ
5213ห้อยยังค่ะ
โอเว่นครับ
ห้อยโอเว่นงัวอยู่ไสค่ะ
ยโสครับ
งัวอยู่ยโสส่งจักกิโลค่ะห้อย
100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโลนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยโอเว่นห้อยเอามาจากโตค่ะมื้อนี้
เอามาหาหกตัวครับ
หมดแล้ว
บ่ครับบ่ได้ขายตัว
<laughs> มื้อนี้คือเพิ่นคือได้ยินข้างในเพิ่นว่าตลาดมื้อนี้แข็ง แม่นบ่
อะไรครับ
มื้อเพิ่นว่ามื้อนี้ตลาดแข็งราคาขยับแล้วแม่นบ่
บ่ปานใดดอกครับ
บ่เป็นใดแม่นบ่ <laughs> เพิ่นว่าแข็งกว่าสุนัขเพิ่นว่าแม่นบ่ซั่นได้บ่ได้มาโดนก็เลยสิถามห้อย
บ่ปานใดดอกครับธรรมดาอยู่
อ๋อ
ก็คือเก่ามันนั่นน่ะ
ก็คือเก่ามันแม่นบ่
ก็เป็น เป็นน้ำตูมันคือเขา
เป็นน้ำอ๋อแสดงว่าผู้ใดบางคนก็ขายได้บางคนก็ขายบ่ได้คือได้ราคาก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับตัวงัวกับ
แม่นครับ
ตัวในห้อยนำแม่นบ่คะ
แม่นครับก็แล้วแต่ตัวงามก็ได้ขายครับ
แล้ว แต่จังหวะ
แม่นครับ
อ๋อค่ะ นะคะลูกสาว ผู้ใดสนอกสนใจ ราคา ตามที่ห้อยเปิดนี่ราคานี่ก็ถือว่าราคาที่สูงอยู่นะแม่นบ่คะ เปิดเพื่อต้อนบ่คะห้อย
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกนะคะ
ต่อได้ ส่งฟรี
ส่งฟรี100 กิโลบ่คะห้อย
ครับผมแล้วแต่คุยกันได้กันครับ
แล้วต้องคุยกันได้อ๋อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะห้อยขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาหนูสภาพมีเท่าใดเนี่ย <laughs> อันนี้งวกระเป๋า งวกระเป๋า
มันไม่ได้ขายดอกพอเขาให้ละ1,000 10,000ลูกก็ขายมาได้
อ่า
มาขายครับเอาไว้จะไปขายมือไม่ก็ได้ ว่าก็มาตลาดขายแม่มันออกมันเก่า
<laughs> เบิ่ง
ว่าก็มาขายตลาดแม่มันแยกแม่มันลูกมันเอาไปขายเอาไปเปลี่ยนง้อผูก็ได้สารบัด
ต่อรองในทุกตัวครับ
<laughs>
สาวงามบัวสูง3 บาทว่า
ตัวละหมื่นจะไปหาจะได้ตัวละหมื่นพันมันนี่แม่ เอาขายหน่อย
เบิ่งเพิ่นต่อราคากันนะคะบรรยากาศการซื้อขายการต่อราคาของเพิ่น เดี๋ยวสิย่างอ้อมมา
บ่ได้ครับได้แล้วตัวละให้ผมกบมาเลยได้ความรู้ความกบ อ๋อเขาให้แล้ว บ่ขายเขาเจ้าจงเขาเจ้าคุ้มซื้ออยู่ผมบ่ขาย ตัวนี้เนื้อหนังดีก็ง่ายก็พอตัวเดียวนี่ ตัวนี้น้ำล้างอะไร
เลือดลอย <laughs> เลือดลอยคือเลือดก้อย <laughs>
บ่ เอา1,000เอาขายสองตัวเอาขายตัวละ500เอา ได้กันตัวละ500 1,000 โอ้ยผมนี่เหรอต้องได้ละบาท
ถามพ่อเพิ่นนะคะ พ่อสวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่เนาะพ่อนี่49นะจ๊ะ นี่ค่ะ สูงๆเนื้อหนังดีๆท้องว่างหรือท้องแล้วพ่อนี่
7 เดือนนะครับ
ท้อง7 เดือนตัวท้องใดเนาะ โอ้สูงเท่าไหร่คะนี่
150ขึ้น
150บวกเนาะค่ะ ตรวจท้องได้ เพิ่นกำลังสนอกสนใจการซื้อขายตัวนั้นอยู่พอฝากเบอร์โทรนะจ้า
0833
0833ค่ะ
645
645ค่ะ
091
091ค่ะงัวอยู่
โพนทราย
โพนทรายบ้านสว่างตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพอมาจากโตมื้อนี้
วันนี้มาสี่ตัว
หมดแล้ว
ยังครับ
ได้ขายจากโตแล้วคะ
นั่นแหละขายตัว
โอ้ <laughs> ค่ะขอให้มันมาเด้อค่ะพ่อมึงหางดีหางยาวลากดินเลยเนาะ งามนะคะ โค้งสร้างดี คันผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพ่อ พ่อซื้อหยังค่ะ
พอพันครับ
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์บ้านสว่างนะคะ ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะคะ ได้สนอกสนใจก็โทรหาพ่อเราได้ เรา ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตัวนี้เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว นอนแล้ว เพิ่นก็นี่กันอยู่นะ เบิ่งนะ โอ้ เพิ่นเมื่อย นอนเหรอ ทางหนึ่งก็เมื่อยแล้วค่อยนอน
เจ็ดหมื่นญาติกันตัวกัน
พ่อก็สิจ้างค่ารถ
เจ้าสี่เจ้าห้านี่นะ
ลูกไปส่งให้ฮอดบ้านบ่ค่ารถ ทางเมือบ้านพอดี บ่สุด บ่มีจมประกันตำหนิ ว่านั่น ผู้พร้อม รูปรถบ่มีสุด ว่าข้อเดียวกันเอาไปปล่อยไปเลี้ยงกันเลย
เอาโทรมา โทรมา เอาอีก 500 ไป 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 ค่ารถไป
มาละ
ขายเราอยู่บ่ 20,500 สาว
แถมตัวแม่นี่แถม
แม่นี่ก็บ่เอาแล้ว
เจ้าของมันเอาอยู่ มันเจ้าของ
เอาคนขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้
ขออีกจัก 500 เนี่ย
แถม 5,000 ไป โอ้ย ก็เฒ่าหวาน
โอ้ย บ่เฒ่า งัวไทย
เฒ่าบ่ จังว่าหยังก็ตาม
งัวไทย
เขาใกล้สิลงฮอด
บ่ ลูกสองตัว
ลูกไทยก็ตาม
เดี๋ยวนี้เอาไปส้นกันกับแพะพอดีเลย
เนี่ย
เออ ไปเลี้ยงแตงกับแพะพอดีเลย
โอ้
คือแพะเลยเนาะค่ะ
เดี๋ยวใส่แพะเลย
เอา
ลูกค้าสนใจ ลูกค้าสนใจหลายนะคะ งัวไทยน้อยนี่ หลาย มีแต่คนเข้ามาเบิ่ง มีแต่คนเข้ามาสนใจ แสดงว่างัวไทยนี่เป็นราคาแท้เด้อ
บ่ ทางดีคือหยังนี่ ไปเจ้าก็งัวไปบ้านบัวออกไปนอนอยู่เลี้ยงกับเมียบ้าน
แม่นบ่
บ่แม่นสิเว้าภาษาอีหยัง
บ้านอยู่ยโสพุ่นเหรอ
ไว้ยโสทางนั้นพอดี
ก็ไปหันก็บ่ไกลเนาะ ใจเมื่อสวัสดิ์ไปอะ ไปบ่โดนงัวลงไปอะ เออ เจ้าเห็นทุ่งเขาหลวงบ่ ว่ามันเป็นทุ่งเขาหลวง กูไปมาโรงพยาบาล กันนี่ย่างกับบ่ไกลครับ เอาไปเลยอยู่ผมได้ออกพูดก็ได้
เอามา ขาย
โอ้ ได้ขายแล้วนะคะ ตัวน้อยๆนี่เนาะ 20,000 นะคะ งวดตัวละหมื่น
20,000
โอ้หาคนขายได้นะคะ
ของ ช่วงนี้เนอะ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับโจ้ว่าเอาไว้ตัวนี้เลย อยู่ด้วยกันเลยเอาว่าก็ได้ผูกก็ได้น้ำหูก็ยังก็หูครับว่า
ไปแล้ววันนี้
พร้อมเท่ฮะ
กลับ
สองตัวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย